สุขคนเนาะมาพบกับสาวออนเฉี่ยวอีกแล้วมือนีสีแจ็คครองฝากมาบ้านเนาแะแล้วก็อันนี้คือไอ้ฝากมาให้เนาะจากปลาไก่พอสิฝากมาบ้านพอาวออนอยู่ทีบไอ้อยู่ปลาไก่อันนี้คือกำลังไปซื้อวันแม่งมีกำลังไปซือปซ้อวันแม่งนเนาะแล้วก็ที่เหตุการ์ไปซืออ้อที่ไปซื้อแล้วมีเหตุการ์เหมือนกันแต่ออนเน่ยตลกตลกใส่รถเชียนใหม่ย่างเรียบร้อยไปรับแท็กซี่ทุกคนไปรับแท็กซี่ถ้าบอกว่าแท็กซี่ไปอันนั้นไปหมู่บ้านมีวะแท็กซี่บอกว่าไม่ไปครรััับเเพาาะว่มนกกอยง ตานนีนะทุกคนบกคิดเลยว่าสีฉือลายห้ตอนนี้แค่พ่อวันนี้ไปพอวันนี้แท็กซีโอฮะแท็กซีแท็กซี่บลับพอดีว่าใ้หันในบี๊ซีมันจะมีงานตุ๊ดจีนเนาะมีงานตุ๊ดจีนอยู่แล้วพ่อมีงานตุ๊ดจีนมีงานตุ๊ดจีนเลยไปหาทางเขาทางเขาพี่คะมีถุงขายไหมคะอันใหญ่ๆเขาก็ไม่มีไปถามร้านข้างๆเลยเผือเขามีเขาจะใจดีเนาะคนไทยอหญ่คนนั้นมาทานอาหาร้ขาน่เขาบอกพี่คะมีถุงไหมคะเขาวะอ๋อมีมีไม่ขายหรอกเขาบอกเอาให้เลยโอ้ยเขาใจดีใจดีกันปวดเอาให้เลยแต่่่วาากมมัันนนนจะะ้อยดเบ เขาว่าโอ้เ่าโค้งมาๆจีจยก็ยเหนเขาจอยโอ้ยขาโค้งสามีอันนั้นก็บินกระอืขาเอาเจีงไต่เนาะเขาอันนี้วันนี้รถมาเขาบอกว่าเขาบอกว่าน้องมีรถมาเขาไหนเขาไหนมาเนาะเด็กไต่เราไปเขาไนมาเนาะเาโยกเขาจะไต่ที่ยกเมื่อขึ้นเขาเนาะเจ้าขอมาเลยต้องมื่อขึ้นเขาโอ้ยจีเกต่างแต่ไงเขาจะมาส่งเขอหมู่บ้านคือเข้าบเขาอ่ะเอ่อข้ามเขาจะได้เข้าบเขา่ะเบาทยังไงเข้าไปสี่บาทเนาะเขาอุตส่าห์มาส่งนกพิรา เออไปข้ามมาด้าไปข้ามมาด้าไปข้ามมาด้าเอออันนั้นไปข้ามมืดทุกคนประมาณองเสื้อ้าโอ้ยดีว่าทุกคนเลยยอมรัว่าดีอายของจอร์ดนะ กระเยกะมองกระมังนี้เบิรทุกคนเลยอืนนออาสยองสะอ่อนกับพีสะไผนี่แหละไห้ทางานอ่อนเออที่นางเนาะโอ้โอเนาะบอดจตจันรก็สะอ่อนสะไพสอ่อนอย่างไรมักเก็บมักอยู่ไลาไลอย่างเจ้าพานาะเพ่เก็บเบิร์นี่เรียทุกคนให้เบิร์ ของของจะอ่อนเนี่ถูก